เอาสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาล้างรถเนาะถือว่ามาล้างรถส่งลูกค้าเนาะมีคนเอฟแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาล้างอยู่อัดสีดเมืองโค้งเขานี่แหละคืออะไร
ซื้อห้านะสีเทศมานี่
มาล้างเด้อพี่น้องโอ้เพิ่นล้างคากะลีล้างสะอาดะลีเด้อพี่น้องมาล้างได้เด้อนี่ล้างรถส่งลูกค้าเลยเนี่ย มีคนเอฟแล้วพี่น้องมีคนซื้อแล้วเนาะขอขอบใจหลายๆเอาเนาะพี่น้องถือว่าการซื้อขายเนาะนี่ผู้ซื้อรถข่อยเนาะ
อ่าซื้อเงิน
นี่นี่เงินเพิ่นเนาะ ถือว่าได้นี่เนาะ ทั้งหมดหกสิบสองล้านถ้วนเนาะ กะมีของแถมให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวแถมยังจังหวะกันพี่น้องเอาโอเคนี่ถือว่าหนังสือ หนังสือครบเนาะใบแข้งใบเหลืองเนาะแล้วก็เอกสารจากพ่อบ้านเนาะลายเส้นลายยังมอบกันข้างแน่ นี่เนาะผู้มานํเนาะนี่ลูกน้องจีน
กินหน่อยกินหน่อยมานั่ง
<laughs> นี่ผู้มานํเนาะพี่น้องเนาะ
กินหน่อย
ผู้ซื้อแม่นผู้นี้เนาะ ผู้ซื้อแม่นผู้นี้เนาะ ก็ขอขอบใจเนาะเอาคำนาคุณลังเนาะ ถือว่าคิดฮอดได้รถคันนี้คอยใส่มาตลอดเนาะ
จักปีอยู่
สองปี แม่น
สามปี
เนาะพี่น้องเนาะเอาขอขอบใจถือว่าปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องทักมาถามบ่ต้องโทรมาถามแล้วบัดนี้ <laughs> ขายแล้วมีแต่ว่าผู้ใดอยากโปรโมทขายรถผู้ใดมีรถอยากให้ขาย
แม่ตัวเมื่ออยู่บ่
มาสิโฆษณาให้เนาะสิลงขายให้
ลูก โอ้ลูกนี้เรายัง
ถ้าเกิดว่าผู้ใด สนใจอยากขายรถติดต่อมาสิโปรโมทให้
นี่ใครผมจะว่าที่
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
เบื่อบาท
บ๊ายบายเอาขอขอบใจคำนาคุณลัง
ลุงนี่
นี่พี่น้องหกสิบสองล้าน คนจริงขอคนจริงแบบนี้เนาะ
ลุงนี่หนองแตง หมอยา
นี่พี่น้องของแถมเนาะขอแถมน้ำมันเครื่องให้เพิ่นตุกหนึ่งเนาะ
โอ้ยไปได้กับเบื่อทางนั้นแล้ว
กับหม้อกล้องเนาะ ของแถม น้ำมันเครื่องปตทแล้วก็แถมนี่กระทะเนาะสองอัน แล้วก็น้ำมันพาวเวอร์ตุกหนึ่งของแถมให้เพิ่นเนาะ
นอกไหมยังจะนอกก็ลงนะยังรถ
เอาพี่น้องถือว่าเรียบร้อยเลยเนาะปงเงินปงคำแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็สิได้กลับเลยพี่น้องเอ้ยคำนาคูดลัง ไปไป เออคำนาคูดลัง
เบื่อเด้อ
โอ้คิดฮอดคือกันคิดฮอดคือกันคิดฮอดรถนี่
เอาแรงเอา
คันมันออกทุกป้ายนี่แม่นนะแน่นอนโลดเด้อ
แน่นอนรถเป็นบ่
แน่นอน
ไป คำนาคูดลังเบิ่งเพิ่นออกหมดเลย โอ้คิดฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย เอาว่าบ่เป็นแหละ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงโอเคโอเค ไปแล้วพี่น้องเออคิดฮอดดิ คำนาคุณลังเด้อ นี่พ่อบ้านนี่พี่น้องมาเซ็นหนังสือให้นี่ <laughs> ไปแล้ว อยู่นำข่อยก็สองปีพี่น้องเอ้ยบ่เคยสอบบ่เคยลัง ไปใส่กระหอด โอ้พี่น้องเอ้ยไปแล้วกินฮอด กะว่าจากใจรถรถคันนี้อยู่น้ำข่อยบ่เคยสอเนาะ หมายถึงข่อยเอามือเวียง ไปกลับก็บ่เคยสอไปใช้ก็บ่เคยสอความหมายว่า บ่เคยสอมทางบ่เคยสิว่าย่างหัวหรือว่าย่างแตกหรือว่าเป็นนั่นเป็นนี่นำทางบ่เคยมีแต่มาเอาเทือนและเบิ่งอาการแล้วจึงเอาไปเสก หากส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำรถส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำข่อยเองเพราะว่าข่อยเป็นคนหักรถข่อยเป็นคนหักษารถเนาะข่อยขี่นี่ก็ข่อยสิไปใส่นี่ข่อยเช็คละเอียด มาหอเทือนแล้วข่อยก็เบิ่งถ้าเกิดมันเป็นหยังแล้วข่อยก็ไปซ่อมเพราะฉะนั้นรถบ่เคยเพน้ำทาง ส่วนหนึ่งก็เป็นน้ำข่อยความหมายแม่นอยู่กับเป็นน้ำรถน้ำเป็นน้ำข่อยน้ำเป็นน้ำหักษารถเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดอยู่แต่ว่าคนเฮามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอขอบใจมิตรว่าพี่น้อง ย่ำขึ้นอีกเด้อ รถถีบรถฮุนไดขายไปแล้วเนาะบ่ต้องทักมาบ่ต้องโทรมาก็ได้บัดนี้ก็โทรมาก็เป็นเวียกอื่น ถ้าเกิดมีผู้ใดสนใจอยากขายรถเนาะหรือว่าอยากขายอันนี้ มาโปรโมทให้ครับงานโปรโมทเด้อพี่น้องเด้อ สิโปรโมทให้มามามาแต่ว่าอย่างเช่นเจ้าจะขายรถรถเจ้าข่อยก็ต้องเบิ่งก่อนคุณภาพมันดีหรือว่าอิหยังมันดีข่อยก็สิโปรโมทขายให้ รถเน่าๆอยากขายแพงก็บ่โปรโมทให้คือกันเนาะพี่น้องเนาะมันสิเสีย เอฟ ซี เนาะ <laughs> เอาพี่น้องขอขอบใจบ๊ายบายขับหนาคุณลังรถกันดิ บ๊ายบาย